ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไลฟ์สาระนะครับในวันนี้นะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เกษตรกรนะครับ โดยที่วันนี้เราจะมาทำ สารกำจัดแมลงและ ป้องกันแมลงนะครับจาก พืชนะครับหรือวัชพืชที่อยู่ในสวนเรานั่นเองนะครับ พืชที่เอามาทำยาตัวนี้ก็คือต้นอันนี้นะครับ ต้นสาบเสือ หรือต้นอีขิว บางที่จะเรียกใบอ้อมนะครับ ใบอ้อมหรือใบอุ้มนี่แหละครับ ไม่แน่ใจแต่แถวบ้านผมจะเรียกใบอีขิว หรือสาบเสือนะครับสรรพคุณนะครับต้นนี้เป็นสมุนไพร นะครับ ลักษณะจะเป็นไม้ พุ่มนะครับทรงเตี้ยนะครับไม่สูงมากสูงเต็มที่เห็นอยู่ประมาณ2 เมตรนิดๆนะครับเป็นพุ่มนะครับ ไม้ ลำต้นจะเป็นข้างในจะเป็นกลวงๆสีขาวๆนะครับต้นค่อนข้างเปราะนะครับ นี่นะครับสมุนไพรนะครับใช้สำหรับห้ามเลือดนะครับโดย ปกติแล้วถ้าเราเกิดแผลนะครับ แผลไม่ใหญ่ครับเลือดออกเล็กน้อยอย่างเงี้ย ก็จะใช้ใบของมันตัวนี้นะฮะ ขยี้นะครับ ให้เกิดน้ำสีเขียวๆแล้วก็ไปกดที่แผล ไม่นานนะครับแผลก็จะ เลือดก็จะหยุดไหลนะครับ ส่วน สรรพคุณทางการไล่แมลงเนี่ยนะครับ มันมี มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าคนไทยไม่ค่อย นิยมนำมาใช้กันเนื่องจาก พืชสมุนไพรของเราเนี่ย เวลาใช้งานอ่ะคือระยะมันจะสั้นนะครับมันไม่คงทนเหมือนสารเคมีนะครับมันจะเกาะใบ ได้นานนะครับแล้วก็กันแมลงได้นานแล้วก็เห็นผลเร็วกว่านะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะเอาต้นอันนี้ ไปทำ สาร กำจัดและป้องกันแมลงนะครับ ซึ่งเป็น สารที่ได้จากธรรมชาตินะครับไม่มีผลต่อร่างกายนะครับโดย นะครับเราจะเก็บต้นนะครับเก็บทั้งต้นทั้ง ใบนะฮะหรือจะเอารากก็ได้นะครับ เอาไปใช้นะครับซึ่งมันเป็นวัชพืชนะครับมองดูแล้วมันอาจจะไม่มีประโยชน์นะครับแต่ว่า เราศึกษาดีๆแล้วมันมีประโยชน์นะครับ แต่ที่สำคัญคือไม่เป็นอันตรายต่อตัวของเราเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บไปนะครับ นิดนึงนะครับเพราะว่าผมเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เนี่ยนะเราก็จะเด็ดไปเลย นะครับ มีเถาวันก็เก็บรวมไปเลยครับไม่เป็นไร เนี่ยครับเราจะเก็บลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะไป ทำนะครับอันนี้ผมเก็บไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ลักษณะการดึงนะครับซึ่งอุปกรณ์ผมเตรียมไว้ที่นู่นแล้ว นะครับไปโอเคเราไปกันเลยนะครับ วันนี้ผมมีผู้ช่วยมา1คนนะครับ ไปแล้ว นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในสวนเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ คือถังน้ำนะครับ ถังน้ำขนาดที่เรา สามารถหาได้นะครับ ส่วนของผมจะใช้ถังประมาณ80 ลิตร นะครับ แล้วก็น้ำเปล่า ครับรถอีแต๊กผมก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้ปกติโอเค นี่นะครับที่เรา เก็บมานะครับ ขั้นตอนวิธีการก็ไม่ยุ่งยากครับเป็นอะไรที่ง่ายๆเองนะครับ ทุกคนทำได้นะครับอันนี้เป็นถังขนาด80 ลิตรนะครับ แล้วก็มีฝานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องนิดนึง นะครับ สะดวกนะครับเพราะว่า ตากล้องผมไม่ค่อยเก่งนะครับตากล้องผม โอเคเห็นไหม นะครับอันนี้คือถัง80 ลิตรนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่เราจะต้องทำ ก็คือ นำ ใบเนี่ยฮะ หักแล้วก็เอาใส่ลงไป้
โอ
ในถังนะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ คุณช่วยทำนะครับคุณช่วย นี่ทำกันสดๆเห็นๆเลยนะ ซึ่งน้ำยาชุดที่แล้วหมดไปแล้วนะครับอันนี้ของใหม่นะครับ
ได้ปะแบบเนี้ย
ได้ครับ เอาลงมาเลยหักยังไงก็ได้เล็กๆหน่อยใส่ได้เยอะๆ ปริมาณการใช้นะครับ ในหนึ่งถังเนี่ยเราต้องใส่ให้ได้ประมาณ3 ใน 4 ส่วนของถังนะครับอันนี้เป็นสูตรของผมเอง นะครับ สูตรของแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะวิธีการใช้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ลักษณะโดยรวมแล้วก็จะคล้ายๆกันนะครับคือ อาศัยการหมัก ของ พืชตัวนี้นะครับ เพื่อให้น้ำในตัวเขาออกมานะครับ บางที่ก็จะสับนะครับแต่ผมไม่ได้สับผมหักใส่ไปเลยนะฮะ มันก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว อันนี้ได้ครึ่งได้ครึ่งเกือบแล้ว ชุดสุดท้ายแล้วครับ
เรียบร้อย
เหมือนจะเยอะไปหรือเปล่า โอเคนี่
เยอะไปแน่ๆเลย
3 ใน 4แล้วครับนี่ตัวนี้เก็บไว้ก่อน นะครับนี่แหละครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปครับ ง่ายๆเลย เอาน้ำมาใส่ นี่ครับเอาน้ำใส่เลย ใส่ให้ท่วมนะครับให้เต็มเลย
เต็มแล้ว
ให้น้ำท่วมนะครับให้น้ำท่วมไปเลยนะครับ
เอาจริงๆมันมีหญ้าติดอยู่ด้วยนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรญาติไม่เป็นไร นะครับแค่นี้ครับแล้วก็หมักไว้ปิดไว้ปิดฝาแล้วก็หมักไว้3 วัน นะครับ อีก3 วันก็มาเปิดแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าจะมีเทคนิคดีๆอีกอย่างก็คือ ถ้าเราสามารถสับได้สับให้มันละเอียดได้ก็ สับครับเพราะว่า มันจะทำให้สารที่อยู่ใน ต้นพืชออกมาได้เร็วและเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ในการ ใช้นะครับถ้าน้ำหมดไปแล้วเนี่ย นะครับถ้าน้ำมันหมดไปแล้วเนี่ย เราสามารถเติมน้ำได้อีก1 ครั้งนะครับ เติมน้ำมาใส่ได้อีก1 ครั้งแล้วก็จากนั้นก็เอากากเททิ้งนะครับ สำหรับหมักอีก3 วัน ก็เอากากเททิ้งก็คือใน1 ครั้งเนี่ย ใน พืช1 ชุดเนี่ยสามารถหมักได้2 ครั้งนะครับแต่ครั้งที่2เนี่ยคือมันจะเจือจางนิดนึง อัตราส่วนในการที่เราจะใช้ ในการพ่นฉีดฆ่าแมลงเนี่ยก็คือต้องมากขึ้นนะครับ เดี๋ยว อีก3 วันเราจะมาเปิดแล้วก็มาบอก ขั้นตอนนะครับในการผสมในการฉีดนะครับว่าการฆ่าใช้เท่าไหร่การป้องกันใช้เท่าไหร่นะครับ บอกก่อนนะครับว่านี่คือสูตรของผมนะครับ ซึ่ง ใน YouTube เนี่ยมีหลายช่องที่เขาทำกันนะครับแต่ละสูตรไม่เหมือนกันแต่ละลักษณะการใช้งานจะคล้ายๆกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ส่วน คลิปหน้านะครับก็จะเป็น คลิปนะครับการเปิด น้ำยาชุดนี้นะครับเพราะว่าผมทำไว้ทีละ1ชุด1ถังนะครับใช้หมดก็ผสมใหม่นะครับผมจะไม่หมักไว้นาน แต่ว่าถ้าหนักพอหมักไม่นานเนี่ยคือน้ำมันจะมีกลิ่นนะครับกลิ่นเน่านะครับแต่ว่ามันก็สามารถใช้งานได้อยู่ นะครับแต่กลิ่นเนี่ยมันจะเยอะแล้วก็รุนแรงนิดนึง นะครับไม่ใช่ว่าเราจะ หมักไว้เยอะๆๆแล้วก็เอาไว้ใช้นานๆ ก็ มันผมว่า สารที่อยู่ในตัวเนี้ยมันอาจจะเสื่อมได้นะครับในความคิดของผมก็คือ หมักใช้ครั้งต่อครั้งดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้พืชตัวเนี้ยมันมีเยอะนะครับมีทุกท้องที่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับจะได้หาสาระดีๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ